10 บาทพ.ศ. 2543ป้านาถรับซื้อเหรียญละ15 บาทค่ะ เหรียญ10 บาท วาระเหรียญ10 บาทสตังทอนพศนะคะ สตังทอนคือพศค่ะ10 บาทที่ป้านาถรับซื้อนะคะ หลักๆก็คือ31 500 บาท 41 60 ถึง 80 บาท 42 20 บาท 43 20 บาทไม่ใช่จะไม่ใช่43เท่านั้น43 15 บาท53 43 15 บาท53 15 บาทค่ะนะคะ ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะป้านาถอาจจะพูดสับสน ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ เหรียญหลักๆที่ป้านาถรับซื้อนะคะ10 บาทสตังทอนเนี่ยค่ะ2541 2531ก่อน2531รับซื้อเหรียญละ500ถึง 1,000 500ถึง 1,000 หมายถึงเหรียญที่ผ่านใช้รับซื้อ500นะคะ ไม่ผ่านใช้ 1,000 ค่ะ10 บาท31นะคะ ต่อมาก็เป็น10 บาทปี2541 10 บาทปี2541 10 บาทปี2541ไม่ผ่านใช้ ก็เอามาดูนะคะ มาตีราคาผ่านใช้นะคะ41รับซื้อเหรียญละ80ถึง60ถึง80 บาทค่ะ10 บาท2541ส่วนต่อมา10 บาทปี2542 10 บาทปี2542รับซื้อเหรียญละ20 บาทนะคะเนี่ยค่ะสตังทอนธรรมดาเลยนะคะ10 บาท2542 20 บาท10 บาท2534เห็นไหมคะตามภาพเลยชัดเจนนะคะ พูดแล้วต้องเอาเหรียญมาให้ดูด้วยจะได้เห็นมองนึกตามออกนะคะ10 บาทปี2534ค่ะเนี่ยดูแค่พศตรงนี้เลยนะคะเนี่ยพศเนี่ย34ค่ะรับซื้อเหรียญละ20 บาท42 20 34 20ต่อมา10 บาทปี2543เนี่ยค่ะ10 บาทปี2543รับซื้อเหรียญละ15 บาท และเหรียญ10 บาทปี2534 2534เหรียญนี้นะคะ15 บาทแล้วก็2553เนี่ยค่ะ2553รับซื้อ15 บาท2553นี่ก็จะเป็นเหรียญหนาเลยนะคะเป็นเหรียญพระเศียรโตแล้วนะคะเนี่ยค่ะพระเศียรโตจะไม่เหมือนกับเหรียญรุ่นแรกๆเหรียญนี้จะเริ่มต้นที่ปี50 51ปี51ค่ะปี51ถึงปี60นะคะพระเศียรโตแบบนี้51ถึง60ค่ะ บอกราคาชัดเจนค่ะ รับอะไรราคาเท่าไหร่นะคะ ร้านป้านาถนะคะ จะบอกราคาไว้ชัดเจนที่สุดนะคะ ชัดเจนมากรับอะไรราคาเท่าไหร่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ห้ามโอนเงินให้ผู้ซื้อเด็ดขาด ห้ามโอนเงินให้ผู้ซื้อเด็ดขาดนะคะ คนขายแต่งตัวสวยๆไว้รอรับเงินอย่างเดียวเลยนะคะ ส่งเหรียญไปขายค่ะ ไม่ต้องโอนเงินให้ผู้ซื้อนะคะ ผู้ซื้อต้องโอนเงินให้ผู้ขายค่ะ